โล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 กราบข้าวครับกราบข้าวบ่แมนปะลงโปงฉิง คืนนี้นะครับหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมงาน ฉลองนะครับ Google AdSense นะครับประโลงโปงฉิง Google AdSense นะครับ หนึ่งปีที่รอคอยนะครับผ่านกฎมาแล้วหนึ่งปีนะครับเพิ่งได้ Google AdSense มานะครับหรือว่ารหัสพินนั่นเองนะครับสวดสวด หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับวงใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับ บวกลบไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ประโลงโปงฉึง พูดเล่นนะครับ กำหนดไลฟ์สด ทุ่มสี่สิบห้าบวกลบไม่เกินแปดชั่วโมงนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นไทยทิคเก็ตทุกสาขานะครับ บัตรราคา ห้าพัน สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย และยี่สิบบาทนะครับ อะไรนะครับบัตรยี่สิบบาทหมดนะครับยายกรมจองเหมาหมดแล้วนะครับกับพ่อใหญ่เต็มนะครับ อาจจะเป็นไลฟ์สดฉลอง AdSense ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นไลฟ์สด สั่งลานะครับไม่ได้อาจจะโดนกักตัวก็ได้เพราะว่าตอนนี้ข้าศึกได้ล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับคืนนี้นะครับทุ่มสี่สิบห้านะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจมามวนมาซื้อน้ำกันนะจ๊ะนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับขออยากกินข้าวทำงานก่อนได้อบัดนี้ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ๊ายบาย ฝากเตือน เอฟ ซี ด้วยนะครับที่มาดูไลฟ์สดแล้วก็ชอบส่งสติกเกอร์นะครับไม่ต้องส่งนะครับ โฆษณาลงไว้โกโก้นะครับไม่ต้องเข้าไปดูโฆษณานะครับกดข้ามเข้ามาเลยนะครับ พิมพ์เข้ามาทักทายนะครับรับรองว่าอ่านแน่นอนนะครับ ใครที่ส่งแต่สติกเกอร์อย่างเดียวนะครับขอให้ขี้ไม่ออกสามวันสามคืนนะครับสาธุ